หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดตัวบ่
สวัสดีจ้ะ เพื่อนแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้หนึ่งฮักสองเฮาพามากินกุ้งจ้ะ กุ้งย่างพี่น้องจ้ะย่างเมื่อกี้นี่แล้วก็กินไปฮ้อนๆเลย ยังฮ้อนอยู่พี่น้องกะ น้ำจิ้มกะซีฟู้ดปลาร้าคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะคุณเฮ็ดกับคุณคุณนายเฮ็ดให้ ผู้เก่าผู้เดิมแซ่บนัวพี่น้องจ้ะ ซิมแล้วโอ้สุดยอดผักก็มีคะน้าพี่น้องแตง ผักกะผักกาดผักกาดพี่น้องแล้วก็ ชีปอมเนาะ เฮาก็กินกันเลยพี่น้อง มา โอ้ยกวง กามใหญ่คัก โอ้ยพี่น้อง อืม ว่าสิไปกินเดินพี่น้อง หมดไหมยานมดกัดคือนั่น เอานี่ละ แซ่บๆคือเก่า กินเบิดบ่เท่านั้นเนาะ <laughs> เมื่อกี้บอกคุณนาย
เหลือไว้ เหลือไว้ เหลือไว้
เหลือไว้ทำไม เหลือไว้เหลือไว้ว่าสันว่าเอิญทุกคลิปข่อยก็ได้เอิญเล่าทุกคลิปพี่น้อง อืมโอ้ยน้ำจิ้มแม่ แบบใหญ่แบบใหญ่แบบหลวง ว้าพี่น้อง โอ้ย ขีนปั๊บใส่ปากขีนปั๊บใส่ตาข่อยเด้อ อืม อืมเถอะ สุดยอดไปสอน อืม พี่น้องตัวใหญ่กับมูพี่น้อง เอามางตรงนี้ละ กาบกินได้บ่นี่ฮะ บ่น่าได้เนาะคุณเนาะ บ้า กินกุ้งยังได้หรอปี อาโถ พี่น้อง แบบใหญ่ แบบนี้อีหลีพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เอาให้กันคักๆ หวานพี่น้อง กุ้งกับหวานหวานน้ำจิ้มกับนัวๆลงตัว โอ้ คุณนาย
ตัวใหญ่นี่เก็บไว้ตัวหนึ่งนะ <laughs>
เก็บอยู่ ยังไม่คั่วอยู่ มันก็ได้เต็มอย่างเนาะ ที่หาจากของกันแถม แค่นี้กินแค่นี้กิน บ่ได้กินแค่ให้ท้องกันเนาะ บ่กล้ากินไปผู้เดียวหรอก คุณจะเอาตัวไหนคุณเลือกเอาดิ เลือกเอาเอาตัวไหน ไหน
ตัวไหนตัวไหนใหญ่
ตัวไหน
ตัวตัวตัวนี้
เออโอเค อันนี้เรื่องไหนคุณนายพี่น้อง เดี๋ยวมันสิกินรวงเด้เพราะว่ามันกินมันแสบเด้
ระวังพุงนะคะ วันนี้สงสัยตะบะจะแตกใช่ไหม
อืม อืมไม่เวลาอยู่ พาดน้ำกุ้งออกพี่น้อง อืมหัวกุ้งไหม หวานหวานหวาน โลหนึ่งพี่น้อง มีแปดตัว อืม ผู้ใดเฮ็ดประสันวะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดกับเจ้าแล้ว เฮ้ยพี่น้องจ้า ถึงใจ อืม อืม หัวหวานหวานเถอะ อืม กินบ่ปากพี่น้อง แซ่บหลาย สนิทกินตัวหนึ่งพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่า ไปเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้า